สวัสดีท่านผู้ชมช่องทำเผือกแฟมิลี่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเก็บรอบกันเหมือนเดิมเหมือน <coughs> เหมือนเคยนะครับ ฝนตกครับท่านผู้ชมครับ ฝนตกหนักมากแล้วก็ ไม่รู้จะถ่ายได้หมดไหมนะวันนี้วางไว้สิบห้ารอบครับ วางไว้สิบห้ารอบหมายเดิมๆที่เก่าๆแต่เราทิ้งระยะ ไม่ได้มากู้ไม่ได้มาเก็บไม่ได้มาวางไว้นาน วันนี้มากับพี่ครับ นักเก็บรอบ มา เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนได้มั้ง ไปฝั่งนี้ก่อนสามรอบ นะครับก็ รอบแรกนะรอบแรกใกล้ๆเลยครับ ไม่รู้น้ำถึงไหม นั่นรอบแรก นั่นนะที่เป็นไม้
ห้องนี้ยังเลย
นี่ก็หมายใหม่นะลองดู ก็มีตัวโอ
โอ้้มาชาอัลลอ
ย ท่านผู้ชมครับ
ฮ์
<laughs> กล้ามตัวโตท่านผู้ชม รอบแรกก็หมานเลยฮะ
อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์มากครับอัลฮัมดุลิลละห์ ใหญ่จริงไม่ไม่รอกอท่านผู้ชมนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันรอบต่อไปครับ รอบแรกก็หมาแล้ว นี่ท่านผู้ชม ให้ดูระยะทางของมัน นิดเดียวเองมีน้ำแค่นิดเดียวท่านผู้ชมนั่นก็เป็นร่องปาล์มเล็กๆของน้านะครับ กลิ่นมันดีไปไปฝั่งโน้นบังนี่ขึ้นขึ้นไปฝั่งโน้น โอเคเดี๋ยวไปดูรอบต่อไปกันนะครับ ไปกันต่อท่านผู้ชม เดินลงไปเลยบัง หมายเดิมๆนะท่านผู้ชมนะ วันนี้มีผู้ช่วยเก็บรอบนะครับรอบแรกก็หมานไปแล้ว กล้ามโตๆเลยท่านผู้ชม
ป้าจาน
นั่นน่ะข้างหน้าอันตรงไปเลย
ไม่เห็นว่าที่ นี่ก็ว่าถึงจะได้ แต่เมียลาวแต่
มาดูครับ
ส่งหัว
อุ้ยสองตัวท่านผู้ชม
ตัวเดียวตัวเดียว
กี่ตัว
ตัวเดียว
หนึ่งตัวนะฮะปูกระเทย โอเค ได้อยู่นะ นี่หมานครับรอบที่สองไปครับรอบต่อไป ตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ ปักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูรอบต่อไปครับ
ไอ้พุทธเย็น
มาฮะรอบนี้ ข้างหน้าเลยมั้ย
ลงปูน
ครับ
ไม่เกียกเลย
ไม่มี
ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเลยข้างหน้านั่นแหละ ข้างหน้าเลย นั่นน่ะนั่นน่ะ มีไหม ตรงนี้ที่ที่หมาน้ำสมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อน ตอนนี้หมาไม่เอ่ยมีครับ สองตัวไหม
ไม่มีตัว
ตัวเดียวครับไม่เป็นไร
ตัวเมียมันก็ปูนา
ตัวเมีย
ปูนานูเป้ปูนากระเทย
โอ้ยปูกระเทยตัวนี้แน่แน่นอนฮะ ไปครับ สามรอบสามตัวไม่โกง อุ้ยอุ้ย ลื่นหมานหมานดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ตรงนี้เราทิ้งระยะไว้ประมาณ เกือบเดือนเหมือนกันท่านผู้ชมไม่ได้มาวางรอบ มีตัวฮะ นี่ครับ เจอกันรอบต่อไปครับ มาต่อครับท่านผู้ชม
ข้ามเด็กนี่ไม่มี
เนี่ยเนี่ย ตรงนี้แหละ ที่
ที่เดิมมั้ย
ที่เดิมหมายก่อนหมายวันก่อนนะฮะ
นี่
ที่เดิมเลย
นักนักนัก นักนักโอ้ตัวนี้ตบเออนักนัก
มาผมว่าแล้วที่ท่านผู้ชม
เดี๋ยว
ผมบอกแล้วว่ามันน่าจะมีเหมือนกลับมาเนี่ยผมมันก็เลยไม่ยอม น้ำก่อนนะครับไม่ใช่น้ำก่อนวันก่อนครับที่มือสังหารปูมาเก็บเนี่ย ได้ไม่ได้ วันนี้มาเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับแก้ตัว ได้ครับแล้วก็นู่น โอ้ยสองตัวแล้วท่านผู้ชมตัวใหญ่ๆเนี่ย สองสามร้อยได้นะมั้งนะ
อืม
นู่นนะฮะ ภูมิใจครับภูมิใจ ไปครับท่านผู้ชม ไปครับ ต่อกัน ตรงนี้เลย นี่ท่านผู้ชม <coughs> มาลุ้นกันครับ
หลังผมมันเลยไม่รุ่นนี้ปู
อืม
อืมนักนัก นักนี่คือนี่เขียน
มีหนึ่งตัวครับ ขอแค่มีก็คือได้แล้ว
ตัวแดงเป็นเลย
หนึ่งตัวครับ หูแดงด้วย ไปครับออกกัน มาครับตรงนี้กันต่อ อืม ตั้งก่อนครับ ตรงนี้เลย
เทปนี้ที่กินมาข้าวเลย
ดูครับ หยิบแล้วตอนนี้ปั๊บ หนักไหม ว้าวมาแล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ตัวเดียว มา ไม่พลาดเลยท่านผู้ชม นี่ฮะ ไม่พลาดแม้แต่รอบเดียวครับวันนี้ โอเค เดี๋ยว ไปดูรอบต่อไปกันครับ มาครับรอบนี้กัน ตรงนี้เลยบัง ลองงำงำงมงมดู
นี่
มีไหมเอ่ย มีไหมมีครับ
มี มีหนึ่งตัว ตรง
โอ้สองตัวครับท่านผู้ชม
โอเค
อืม
ข้ามได้เลี้ยงตัวขันจุ่มมัน
นี่ฮะ หนึ่ง สอง
นี่รุ่นหน้าเลี้ยงเลย
อืม ครับตรงนี้มันจะมีรูท่านผู้ชมตรงนี้ เออไม่พลาดครับเก็บก่อน เก็บมาแล้วประมาณ สามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดแปด
ผ่าน สี่ เดี๋ยวไปรอบต่อไปครับ มาครับ อุ้ยมีมีเห็นแล้ว แต่ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่นะ ใช้ได้อยู่วังเออนะ
อืม เดี๋ยวได้ตัวถึงยังเดี๋ยว
นี่นะท่านผู้ชม ปับเข้าไปอุ้ยกี่ตัว ตัวเดียว
ตัวเมียเราตัว
ตัวเมีย
อืม
ปูไข่ครับ ท่านผู้ชม
คุณก้าวเหรียญไปดิ
ปูไข่ปูไข่ปูไข่ อืมยอดเยี่ยมไป เดี๋ยวล้างอีกสักนิด นี่ฮะ ไม่พลาดเลยท่านผู้ชมนะ
อ่าจะมีกันด้วย
อ่า มังมังใส่ในนี้ก่อนเลย
เป็นเรามี
ใส่ในนี้ ใส่ในกระสอบก่อนนะครับ ไม่ต้องมัดก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะตั้งกระสอบไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในนี่ ไปครับ ไปกันต่อเลย นี่มีไหม นี่มีไหมเอ่ย ตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มี ไปข้างหน้า
เดี๋ยวนี้ผมเลยนะ อ๋อนี่คือต้มเฮ้ย ผู้หญิงเลยเป็นยังไง นัว
อืม
โอ้ยหมายถึงต้องต้องเท่นะ
มาลุ้นกันรอบนี้ หมายใช่ไหม
อืม
หมายซื้อๆพี่
มาเป็นน้ำมัน ไม่ใช่ไม่มา
ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย
ได้ตัว
ได้ครับได้ครับใหญ่ไหม อุ้ย
ตัวเมียกันแล้ว เมียกันมันค่อยกินไม่ค่อย
ตัวเมียด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวล้างล้างก่อน อือหือ นี่ชมตัวเมียด้วย แจมแจมจัด แจมจัดครับวันนี้ เขาเรียกว่ามาหาหมาเลยฮะ ไข่ครับ ไข่ไหมปูไข่ ทัส
อ่าไอ้ไข่เสือใช่
ทัส สองตัวเลยฮะตอนนี้ปูไข่ ไปครับ
เรายิ้มเบื่อเลย
อืม คือตอนนี้น้านะน้องพ่อเนี่ยน้าใช่ไหมน้องพ่อ น้าเนี่ย รออยู่แล้วครับตอนนี้สั่ง บอกว่าถ้าได้ปูไปขายแกผมจะขายให้หมดหน้าตักเลย สักพันหนึ่งนะผู้ชม รู้นะสักพันหนึ่งนะฮะ วันนี้หมัน
ต้องบ้านต้องบ้านมากกว่า
เออ เพราะว่าในหมู่บ้านก็จะมีคนที่เขารับซื้ออยู่ด้วย เดี๋ยวพี่ให้บังใส่ในนี้ก่อน ไปครับไปดูรอบต่อไป มาครับรอบนี้กัน เหลืออีก ห้าละหกครับนี่เก็บรอบนี้จะเหลือห้ารอบนะครับ
ปลาหมาไปเลย
อ่า
ปลาอย่างนี้
มาดูใกล้ๆกันครับท่านผู้ชม มายกแล้วเขย่านิดนึง
ดำดำมา ดำดำตัวใหญ่
ดำอู้ย ดำปีเลยท่านผู้ชมนี่
ระวังมันเป็นแบบสามถือ
ไม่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 นี่
ว้าวดำ
ดำปีทั้งทั้งกระดองทั้งหลัง ว่าไงไอ้เพื่อนดำ ฮัมดุลิลลาห์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์มากๆขอบคุณต่ออัลเลาะห์มากๆเลยครับชุกรต่ออัลเลาะห์ นี่ฮะ วันนี้หมานทุกรอบเลยครับไม่มีรอบไหนพลาดเลย พี่ชายละหมาด ซูโบสีโรกัสแน่นอนเลย <laughs> พอละหมาดซูโบสีโรกัสเนี่ย เราก็เลยให้ดิสกีเยอะ เป็นซูบาฮา สามตัวนะผู้ชมนะตัวใหญ่ๆ นี่ น้าบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวไปขายนะ <laughs> เจอกัน <laughs> เอาให้ร้องเลยเดี๋ยวไปครับไป เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปครับ มาครับตรงนี้แหละ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเชือกที่มือมากันแหละที่มือมานั่น
อืม
อ่า นี่ฮะ นี่น่าลุ้นนะ มาดูกันหนักไหม
ไม่นะโอ้ไม่ถึงดีโอ้ติด
ไม่ มีไหมเอ่ย
แค่นั้นปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
ปลุบปลุบปลุบ
ปุ๊บ
ไม่มีครับ
ไม่มีเงี้ยตัวนี้
เดี๋ยวปล่อยเหยื่อ
มันถึงดีนะ
ไม่มีครับ พลาดแล้วนะครับหนึ่งรอบตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ อีกสี่รอบ
ไอ้ตัวแดงตัวนี้ทำไปตัว กลุ่ม
อืม พลาดหนึ่งรอบนะครับไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม มาลุ้นรอบนี้กันครับ อืม มามีไหมเอ่ย
มันมีความรู้สึก
เหมือนนะ ไม่มีมี
มี
มีอุ้ยใช้ได้อยู่ครับ
ตัว
ตัวเดียว ไม่พลาดครับท่านผู้ชม นี่หนึ่งตัวไซส์งาม
บางทีพอเราจักมันจะดังกุดกุดกุด
ๆนี่ นะครับไซส์งามๆเลย ออกกันครับไป
ดูเลยเดี๋ยวเราไปดู
ข้างหน้าเลยออกกลับไป อีกสามเออีกสามรอบครับรอบนี้กันครับ จุดนี้นะครับที่ผมบอก มั่นใจอยู่ ไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหนจุดนี้ มา ดูกัน
อืม อืม ยังกึดกึดแต่ไม่รู้ยังมา
กึดๆนะครับไม่รู้อะไรกึด
นักนักอยู่กันเนี่ยแวงยินมาเนี่ยแวง
ๆนั่นน่ะดำดำ
ดำดำน้อย
นั่นน่ะดำดำ
ดำเตือก
ขี้เลน จุดหมานก็มันไม่หมานแล้ว <laughs> ไม่มีครับตรงนี้ไม่เป็นไรครับ อีกสองรอบครับไป ข้างหน้าอีกเออ รอบนี้ครับ
คุณงูตรงนี้รวมเหลืองเลย
ครับ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย
นักนักกับนักกับเว้ย แต่นักไม่มี
ไม่มีฮะ ตรงนี้ก็
ช่วงนี้ไม่ได้ที่ตัวนะแค่ตัวเดียว
ได้หนึ่งตัวนะสี่รอบเลยเลยอีกหนึ่งรอบตรงนี้มั่นใจมากเลยเพราะไม่ได้มาวางนานแล้ว แต่ ไม่มีฮะ ไม่เป็นไรครับเก็บก่อน ม้วนเลยบางเอาเหยื่อออกให้กับ บริจาคให้กับ ปูที่มัน ไม่มีบุญที่จะเข้ามากิน ไป
ไม่ใช่ ถึงเรื่องมากูข้ามอยู่มา
ไปรอบสุดท้ายครับไปเจอกัน ไปฮะท่านผู้ชม
ไม่ได้ที่น้องสามใช่ไหม
ไม่ได้สามไม่ได้แค่สาม
แต่ถ้าแค่นี้นะไม่ได้สองนะ
ไม่ได้อีกสองใช่
ถ้าตัวนี้ได้สามรุดหมด
อืม
เนี่ยเยอะเลย
มาฮะ ตรงนี้ มาดูกันมาลุ้นกัน รอบสุดท้ายครับบิสมิลลาห์ ไม่มีครับก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ไม่มี
อยู่เลย
สรุปว่าเราพลาดประมาณ สี่ลูกนะบางนะ พลาดสี่ลูกได้สิบเอ็ดลูกครับซึ่งแต่ละลูกก็ ตัว ดำๆโตๆทั้งนั้นเลย
ไม่มีตัวเด็กเลย
อืม ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะไปมัดปูที่บ้านแล้วก็ เดี๋ยวจะสรุปสรุปให้ดูว่าได้กี่ตัวแล้วก็ ขายได้กี่บาทนะครับยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกดให้ด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ
ไม่กับข้าวก็เอามันมันชัว
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตัวครับ โอเค เดี๋ยวมัดก่อนครับ นี่ฮะท่านผู้ชม ตัวใหญ่ นี่ตัวดำนะ นี่ นี่ตัวดำตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ นี่ก็น่าจะประมาณ อ่า เกือบโลได้นะฮะ นี่หนึ่งพวง
ยังไม่เหรอ
อันนี้ปูไข่ครับสองตัว แล้วก็นี่ปูเล็กนะฮะ นี่ โอเคครับ ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ลากันไปด้วยกับปูไข่นี่เลยนะครับ เสียงดังหน่อยนะครับ คนเยอะที่บ้าน ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ปูไข่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย